นายสุวรรณภูมิจันรัตน์ ระดับชั้น ปวช ปีที่สอง นางสาวเอริยาทิพย์แก้ว นักเรียนนักศึกษาระดับชั้น ปวช ปีที่สาม นางสาวกมลรสสิทธิขันแก้ว นักเรียนระดับชั้น ปวช ปีที่สาม นายพานุกรจันทรงกรด นักเรียนระดับชั้น ปวช ปีที่สาม นายรัชชัยบุญสุข นักเรียนระดับชั้น ปวช ปีที่สาม นางสาวจิรารัตน์คำจ้อย นักเรียนระดับชั้น ปวช ปีที่สาม นางสาววรการเสวกะ นักเรียนระดับชั้น ปวช ปีที่สาม นางสาวธัญพร ธรรมสอน นักเรียนระดับชั้น ปวช ปีที่สาม นายธนกรคำมา นักศึกษาระดับชั้น ปวส ปีที่สอง นางสาวสุทธิดาวิชัยเลิศ นักศึกษาระดับชั้น ปวส ปีที่สอง นางสาวอิสดาประจวบวัน นักศึกษาระดับชั้น ปวส ปีที่สอง นางสาวเพ็ญสายเจริญ นักศึกษาระดับชั้น ปวส ปีที่สอง และนางสาวศศิการทายนา นักศึกษาระดับชั้น ปวส ปีที่สอง